แฟนคลับเขาอาจจะเห็นไม่ชัดแต่เราอยู่ข้างหลังเราเห็นชัดมากเลยอ่ะหันหลังสักนิดนึง
มีอะไรเหรอเธอ มีอะไรเปล่า
อะไร อ๋อเหรอ อะไรติดตาหรือเปล่าเธอเออโอเคก็โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เสียงกรี๊ดของนะ ดังอ่ะ
เธอต้องเห็นเมื่อกี้
ไม่ต้องพาอะไรเลย
เธอต้องเห็นเมื่อกี้
ทำไม
เห็นโบไหมเห็นโบเมื่อกี้ไหมรูปโบเมื่อกี้
นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นคนในครอบครัวนะ เน่ อุ๊ย
เสียใจ
ยังไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย คืออะไรอ่ะ ยังไง ยังไง ตอบไม่ได้ เดี๋ยวกันนะคะจะบอกว่าแฟนคลับจอยเนี่ย เขาขนานนามกันว่า
ว่าอะไรจ๊ะ
ชอบนั่งนิ่ง มันใน
เป็นอาการยังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะแบบว่า เอาเพลงของเพลงตึงๆสักเพลงสิจ้าหนู
ตีเขา
เอามือแซกตีกลองได้ด้วยนะ
มึงได้
อ่ะสมมติว่าอยู่ในคอนเสิร์ต
เธอก็พูดไป
นี่คืออาการ
มันใน
มันใน คือข้างนอกยังไม่
มันอยู่ข้างใน
อันนี้คือที่สุดแล้ว
มาแล้ว ที่สุดแล้ว
เป็นคนไม่แสดงออกไง
อีนี่แบบเฮ้ยเต็มที่เลยค่ะ ยัง
แต่ข้างในที่กระโดดแล้ว
เจ้ายังไง ว่ามา ลุกกันเป็นไหมคะลุกได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้
แล้วรู้กัน
บอกแล้ว
โอเค เขามาเพื่อมันในเธอก็
เราจะเข้าใจว่าสนุกที่สุดแล้ว นี่คือที่สุดของฉันแล้ว เดี๋ยว เรามีตัวอย่างที่มันใน จริง
ใครคนไหนไปล่ามาเอา
เอาแล้ว
สวยแล้วครับ
ไม่น่าจะมีว่ะ
อะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยมา
ไอ้นี่มันข้างนอกเลย
อันนี้มันมาข้างนอกอะ
ตัวอย่างมันที่ถูกต้อง แรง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  แรงแรง ตัวอย่างนี้ดี มีมันกว่านั้นอีกเว้ย
มีมันกว่านั้นอีกเหรอ
พี่นนท์ เห็นอย่างนี้นะบุคคลที่ไม่คาดคิด
เห็นอย่างนี้ทำไม
โอ้โห ไม่เอาดีกว่าเขาเป็นรุ่น พี่อ่ะ
หมดงานนี้เธออาจจะตาย
จะโดนซ่อมเลยก็ได้
ประเด็นคือไมค์จะปิดจะเปิดอยู่ตรงนั้น <laughs> ลุกได้ไหมอ่ะสนุกนะตบมือได้ไหมตบมือได้ไหมอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง
บ้านทุกคนที่ในบีดในหัวใจเขาก็จะเท่ากัน
บีบในหัวใจบีบในหัวใจ
ต้องนับ
เรียกว่าช้าเลยตบมือหนึ่งชุดได้ไหมคะ
เดี๋ยวหนึ่งครั้งยังไม่พร้อมกันเลย
เดี๋ยวตบมือหนึ่ง เอาหนึ่งชุดให้ดูก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ตบมือยังไม่ได้เลย
เธอนี่เขามาข้างในเธอก็ไม่เข้าใจ
เอาไงดีอ่ะ เฮ้ยเราแปลงร่างแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยมานี่เนี่ย เออ ให้มันรู้ซะมั่ง เออว่าทำหน้าที่อะไรอ่ะ อยากเห็นข้างในป่ะคะ จะถอดแล้วนะ ถอดไปก็ไม่มีอยู่ดี
ไอ้ย่ามีแสงด้วย
อ้าวไม่เห็นเหรอ อ้าวก็ตรงนี้ไม่เห็นว่ะ
อ้าว เราอยู่ข้างหลัง
อ้าวขอเพลงมันๆหน่อย
เดี๋ยวมันยังไม่มา
สายหลุดสายหลุดโอ๊ย ไม่ดูด
มันดูดอะไรอ่ะ มันยิ่งไม่มีอยู่แล้วจะดูดอีก
เอามันไปเก็บเลยไม่ได้แล้ว
ถือไว้ก็ได้ถือไว้ ถือไว้
ไม่ใช่ สายไฟอยู่ข้างใน เอาออก
อันนี้ก็บ่งบอกว่า
ขอตังค์ออก
จอยทำกรรมอะไรไปบ้างนะคะตอนนี้กรรมก็ตามทันจอยแล้ว
คือผมจะบอกว่าไอ้เสื้อตัวนี้เขาบอกผมมาตั้งแต่เป็นเดือนหลายเดือนแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็น topic มาก
เขาแบบโอ้โห present มากใช่
present มากใช่
แล้วก็มายืนดูดอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ดูกัน
เมื่อกี้มันดิ้นไหมดิ้นไหม อ้าวเหรอเฮ้ยเซ็งอ่ะไม่เอา
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
300 400ต่อละ 300
ตัง แล้วต่อ ตอนนั้นได้ข่าวต่อ150ด้วยนี่
ไม่ให้ไง
จะโดนป้าตบเอาก็เลยเอาตังค์
บ้าเหรอ นั่นไง
นั่นไงน้องซื้อ150
เฮ้ยบ้าน่ะ ไม่เอานะพูดอย่างนี้
จอยซื้อที่ไหนจอยซื้อที่ไหน
ตลาดนัดสวนรถไฟ
พี่อาร์ซื้อที่ไหน
อ้าวที่เดียวกัน
รถไฟเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย อะไร
ซื้อปากซอยใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่
คือหลายคนอยากถามว่าทำไมชอบแหวกหลังตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
ก็แหวกข้างหน้ามันไม่มีอะไรดูอ่ะ จะแหวกอะไรอ่ะ
ถ้าเรื่องแบบข้างหน้าต้อง present น้องผมเลยฮะ
โอ้
เดี๋ยว พี่อย่ามากับหนูอย่ามายุ่ง
จะบอกว่าคนนี้นะยืนหันหน้ากับหันหลังนะไม่ต่างกันเลย
นี่มุกยืนตรงมุกยืนตรงมุกยืนตรงยืนตรงยืนตรงโอ้โหไม่โดนอะไรเลยนะ
แรงอ่ะไม่เอานะ
ใครจะผูก slender อยู่ที่หลัง
เราอยากให้
มองยังไงก็กลม
คนหรือโดเรมอนได้ยังเนี่ยมาล้วงอยู่นานแล้วเนี่ยล้วงบนเวทีด้วย อะไร ไอ้นี่ก็สนุกกันจริงๆเลย พวงมาลัยไม่มีจะให้แล้วเหรอคะ
ก็ให้เจ๊ไปหมดแล้วไงเมื่อกี้
ไม่มีแล้วเหรอคะ โอ๊ยรัดคอ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเสร็จยัง เออลงไปได้แล้วเร็ว
โอ้ย
เร็วเร็วสิ ช้า
เก่งกับพี่ต้องเพียงคงเห็นกันนะ
หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัด เอ้ยใช้ได้อะ
ข้างหลังไม่ตกข้างหลังไม่ตก
ข้างหลังไม่ตบเหรอตบกันเป้า ไม่ใช่เอาตบ หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัด น่าหรอ อะไร เพลงนี้รับรองทุกคนรู้จักแน่นอนดูจากวัยแล้ว ดูจากวัยแล้วก็เด็กๆกันทั้งนั้น ใช่ปะอายุเท่าไหร่กันคะโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ15คืออีก15 ปีจะมีชีวิตอยู่ได้แค่นี้ใช่ไหม <laughs> ล้อเล่น เอาอยากเล่นเกม มีใครอยากเล่นเกมไหมคะ
น้องอยาก
น้องเทวาอย่างที่สุดก็มีคนเล่นเกมแล้วปกติเนี่ยคือตอนแรกตั้งแต่คุยไว้ตอนแรกเลยค่ะคือเตรียมไว้กับเพื่อนว่า เออถ้าไม่มีใครออกมาเล่นอ่ะมันเป็นไปได้สูงนะที่เพื่อนจะต้องออกมาเล่นเพราะว่าแฟนคลับเราอ่ะมันในจริงๆ อยากรู้ว่าสนุกที่สุดเป็นยังไง
พวกเรากลับบ้านกันดีกว่าเว้ย ลักษณะจะทำทุกอย่างเลย